เหวี่ยงแบบเนี้ยประจำเดือนมาสิ
คบมาตั้งนานไอไม่รู้หรอว่าหนูไม่ชอบอ่ะแล้วทำหน้าแบบนี้หมายความว่าไง
ก็ไอซ์ไปยอมเองหัดดัดนิสัยนุกบ้างสิ
ผู้ชายถูกมองว่าต้องดูแลไงผู้หญิงจะเรียกร้องก็ไม่แปลก
และถ้าผู้ชายอยากได้รับการดูแลบ้างมันไม่ได้เลยไง
แบบนี้ต้องหาผัววะไม่ใช่เมีย
ไอซ์การรู้สึกกับคนอื่นตอนที่ยังไม่เลิกกับแฟนอะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนมันก็ไม่สมควรนะฉันว่าไปทบทวนให้ดีก่อนดีกว่า
คบมาตั้งนานไอไม่รู้หรอว่าหนูไม่ชอบอ่ะหนูไม่อยากกินอันนี้ทำไมถึงไม่ถามอ่ะ แล้วทำหน้าแบบนี้หมายความว่าไง ไอ
ก็ไอซ์เห็นปกตินุกชอบกินแบบนี้นี่
แต่วันนี้มันเบื่อไงนุกชอบกินแต่ไม่ได้อยากกินวันนี้มันเบื่อ
ไอนี่เอาใจนุกไม่ถูกเลยอ่ะพอซื้ออะไรเดิมๆมาก็บ่นว่าเบื่อพอซื้ออะไรใหม่ๆก็บอกว่ากินไม่ได้
แล้วทำไมถึงไม่โทรถามก่อนโทรศัพท์ไอมีไม่คุยกับใครฮะ
โอเค ขอโทษนะไอผิดเองแหละ
พูดแบบนี้คือประชดใช่ไหม นุกถาม ทำไมอ่ะนุกพูดไม่ได้หรอนุกไม่อยากกินไอเนี่ยทำไมไอถึงไม่เข้าใจอ่ะนุกเป็นแฟนไอนะ
นุกแฟนผมเธอเอาแต่ใจมาก เรียกร้องให้ผมดูแลและตามใจตลอด
ไอไม่เคยเข้าใจนุกเลยอ่ะเป็นแฟนภาษาอะไร
และเป็นผมที่ต้องยอมทุกที ไอผิดเองไม่ได้ประชดจริงๆไอควรถามนุกก่อนอะว่าจะกินอะไร เดี๋ยวไอสั่งให้ใหม่นะเด็กดื้ออยากกินอะไร
อยากกินเบอร์เกอร์
เอ้าแล้วไหนบอกว่าอยากลดน้ำหนัก กินก็กินงั้นเอาเป็นไฟรายด้วยเนาะ เอาไหนบ้างนี่เลือกเลยเลือกเลย
อันนี้เอาอันใหญ่
ได้ครับ
เพิ่มเงินด้วย
นี่แหละพอตามใจก็ถึงได้อารมณ์ดีขึ้นมา
ฉันรู้ ฉันถึงเตือนนี่ไงว่านุกมันเอาแต่ใจมาก แต่ไอซ์ก็อยากจีบมันเอง
ก็รู้แหละแต่ตอนแรกมันไม่เป็นแบบนี้ไงพอตามใจเข้ามากๆก็เป็นซะแบบเนี้ย
ก็ไอซ์ไปยอมเอง หัดดัดนิสัยนุกบ้างสิ
แฟนงอแงอีกแล้วดิ
ใช่ ตอนนี้ฉันก็ถามตัวเองแล้วนะว่าต้องมาทนอะไรแบบนี้จริงหรอ
ฉันเป็นเพื่อนหลายเรื่องฉันยังทนไม่ได้เลย แต่ปกติหนูก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือกับใคร แต่กับแฟนก็คงเอาแต่ใจหนักไปหน่อยอะ
ธรรมดาแหละผู้หญิงก็อยากให้ผู้ชายตามใจ
แต่ก็ไม่ทุกคนนะ ฉันยังไม่เป็นแบบนั้นกับแฟนเลย
ผู้ชายถูกมองว่าต้องดูแลไงผู้หญิงจะเรียกร้องก็ไม่แปลก
และถ้าผู้ชายอยากได้รับการดูแลบ้างมันไม่ได้เลยไง
แบบนี้ต้องหาผัววะไม่ใช่เมีย เออฉันเห็นพวกเธอทำงานหนักอ่ะฉันสั่งกาแฟมาให้นะ
แน่แอบสั่งมาอีกแล้วนะ กับเพื่อนนี่ดูแลจังเลย แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟน
ฉันยังไม่คิดเรื่องนั้นหรอก แต่ถ้ามีแฟนอ่ะ ฉันว่าจะดูแลดีที่สุด
ไอ้ แป้งหมดอ่ะได้ซื้อให้นุกไหม ไอ้ นุกถามนะ ทำไมนุกเรียกถึงไม่ตอบ
ขอโทษทีนุกเมื่อกี้ไอ้ดูเขาเล่นเกมเพลินไปหน่อยอะ
แบบนี้ทุกทีเลยอะอะไรก็ไม่รู้
เหวี่ยงแบบเนี้ยประจำเดือนมาสิ
ใช่ โอ้โอนุกเลยไอ้อย่าทำให้นุกไม่พอใจสินุกปวดเมื่อยตามตัวไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหมาเดี๋ยวไอ้นวดให้นะครับ สบายไหม
อืม นอนตรงนี้อีก อย่างนั้นแหละสบายมาก
เป็นไง ผ่อนคลายขึ้นไหม
เออดีขึ้นเยอะเลยขอบใจนะเว้ยปอน แล้วเมื่อวานกว่าจะหลับนะเกือบตี 3อะ
แล้วมัวทำอะไรอยู่ เวลานั้นทำไมไม่นอน
นุกเขาให้รอจนกว่าเขาจะหลับอ่ะฉันก็เลยกล่อม พอนุกหลับนะฉันก็ไม่ง่วงแล้ว
แบบนี้ต้องกินอะไรซ่าๆหมวยเอาอะไรบ้างเดี๋ยวสั่งให้
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปประชุมแล้ว เดี๋ยวกลับมาคุยด้วยนะ
เจอกัน
ฉันสั่งลิ้นจี่โซดาให้นะ
เฮ้ย รู้ได้หรอว่าฉันชอบกินอ่ะ
อืม ก็เห็นชอบกินขนมรสลิ้นจี่มากกว่ารสอื่นนี่
นี่แฟนฉันยังไม่สังเกตขนาดนี้เลยขนาดนอนไม่พอยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
ดูแลแฟนอ่ะดีแล้ว แต่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ หาของอร่อยให้ตัวเองกินบ้าง ตอนเที่ยงไปกินเย็นตาโฟกัน ของชอบนี่ ฉันก็อยากกิน
รู้ใจว่ะถ้าปอนมีแฟนนะแฟนคงหลงหน้าดูเลย
ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วเนี่ยโต๊ะอ่ะจัดบ้างนะ เดี๋ยวฉันช่วย
เออปอนวันเสาร์ไปเที่ยวเป็นเพื่อนฉันเลยสิอยากพักผ่อนว่ะ
อืม ฉันไปได้นะ แต่วันหยุดไม่อยู่กับแฟนเหรอ
เสาร์นี้นุกเขาไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ
เอาดิ อยากไปไหนก็เลือกเลย ฉันได้หมด
ไอ้ นี่ล้อเล่นปะเนี่ย
ฉันก็อยากให้เป็นแค่เรื่องล้อเล่นเหมือนกัน
แน่ใจใช่ไหมที่รู้สึกแบบนี้ ปกติก็ชอบผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมถึง
ฉันก็ไม่รู้ว่าหมวย ฉันแค่รู้สึกดี เวลาที่ปอนมาดูแลฉัน take care ฉันอ่ะ ฉันไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้ แต่พอได้รับจากปอนอะแล้วมันรู้สึกดีว่ะ
แล้วกับนุกล่ะ รู้สึกน้อยลงเหรอ
ฉันแค่คิดว่าทำไมต้องเหนื่อยกับการมีแฟนเป็นผู้หญิงอะ ก่อนหน้านี้ก็มีแฟนแหละนิสัยเหมือนนุกเลย
ก็เพราะเป็นแบบนี้ไง แฟนแต่ละคนถึงทำนิสัยแบบนี้ใส่เพราะคิดว่าไอต้องยอม
ใช่ ตอนนี้ฉันก็เกิดคำถามอะ ทำไมฉันอยากได้การดูแลบ้างไม่ได้ ฉันดูแลแฟนดี แล้วความรู้สึกฉันล่ะใครจะมาดูแล
ก็คงเป็นปอนสินะ ที่มาเติมเต็มอะ แล้วที่เป็นตอนเนี้ยคิดว่าชอบปอนหรือว่าชอบในสิ่งที่ปอนทำให้ล่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกก็แค่ว่ารู้สึกดีอะแต่ถามว่าคิดอะไรกับปอนไหมฉันก็บอกไม่ถูกว่ะ
ไอ้การรู้สึกกับคนอื่นตอนที่ยังไม่เลิกกับแฟนอะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนมันก็ไม่สมควรนะ และยิ่งมีแฟนอยู่แล้วฉันว่าไปทบทวนให้ดีก่อนดีกว่า เข้าใจนะในสิ่งที่ไอรู้สึกอะแต่ปอนเขาคิดแบบเดียวกันไหมหรือแค่ทำหน้าที่เพื่อนที่ดี
ตอบไม่ได้เลยอะมันสับสนไปหมด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฉันเบื่อนุกหรือเปล่า
แล้วนี่รู้ใช่ไหมว่าเดือนหน้าปอนจะลาออกแล้วนะไปเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง
ปอนบอกฉันแล้วแหละเราคุยกันทุกเรื่องมันเลยทำให้ฉันรู้สึกดีนี่ไง
ช่วงที่ต้องห่างกับปอนอ่ะก็ลองหาเวลาไปทบทวนกับนุกนะถ้าไม่ไหวก็หาวิธีถอยออกมาแล้วกัน
ฉันก็คิดแบบนั้นถ้าห่างกับปอนไป ฉันจะได้รู้ว่าแค่หวั่นไหวหรือฉันรู้สึกจริงๆ
แม่ว่าลูกเอาแต่ใจไปนะ ไม่กลัวไอซ์เขาทนไม่ไหวเหรอ
ไอเขารักหนูจะตาย หนูก็เห็นเขายอมตลอดอ่ะ
คิดแบบนี้ไม่ได้นะลูก ต้องใจเขาใจเรานะ รู้ไหม
ก็มันเป็นหน้าที่นี่ ไอเป็นแฟนหนูก็ต้องตามใจหนูอยู่แล้ว ถ้าไม่ทำก็แค่เลิกไป สวยๆแบบหนูนะ ใครก็อยากได้
อ้าวแม่สวัสดีครับ ผมไม่รู้ว่าแม่มาก็เลยออกไปข้างนอก
แม่ผ่านมาทางนี้เลยแวะมาหานะลูก
แล้วนี่จะกลับแล้วเหรอครับอยู่ทานข้าวกันก่อนไหม
ไม่ละจ้ะแม่ติดรถเขามาเดี๋ยวจะกลับแล้ว ไอ้แม่รู้นะว่าไอ้เป็นคนดีรักลูกสาวแม่ แล้วแม่ก็รู้ว่านุกเป็นคนยังไง แม่เห็นไอ้ยอมนุกมาตลอดแม่ก็ไม่สบายใจ
ผมก็ทำหน้าที่ของผมนะครับแม่
ถ้าไอ้มองว่าเป็นหน้าที่ ไอ้จะกดดัน จะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำแม่ขอบคุณนะที่ไอ้ดีกับลูกแม่ แต่ยังไงไอ้ไม่ต้องยอมนุกมากเกินไปนะ ไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์เนี่ยจะมีไอ้คนเดียวที่ต้องพยายาม แม่ต้องไปแล้วนะลูก
ครับแม่สวัสดีครับ ผมยังตัดสินใจอะไรตอนนี้ไม่ได้ เพราะผมไม่รู้ว่า ความรู้สึกที่เริ่มจะเบื่อนุก เป็นเพราะผมเจอกับปอนหรือเปล่า ผมไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นคนที่นอกใจแฟน ผมเลยตัดสินใจที่จะหยุดสร้างความสัมพันธ์กับปอน และกลับไปลองดูกับนุกอีกครั้ง อย่างน้อยจะได้รู้ว่า ผมกับนุกไปกันได้หรือไม่ได้ ก็เพราะเราสองคนเองไม่ได้เกี่ยวกับใครที่เข้ามา ผมจะลองทำหน้าที่แฟนที่ดีอีกสักรอบ
ไอไปไหนมา ไอไม่รู้เหรอว่าแม่จะมาบ้านอ่ะ
ไอ้ขอโทษนะนุก
เป็นแฟนภาษาอะไรอ่ะแฟนคนเดียวก็ดูแลไม่ได้
ใจเย็นดิทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
ก็ไอไม่เข้าใจฉันอ่ะเอาแต่ตัวเองฉันขอแค่ให้ไปส่งฉันที่ห้างแค่นี้ก็ไม่ยอมไป มันจะตายได้ไงแค่ขับรถไปส่งอ่ะ
ก็นุกน่าจะบอกก่อนว่าไปอ่ะ ไอ้มีนัดแม่กับน้อง นี่ใกล้จะถึงเวลาแล้วด้วย
แล้วทำไมไม่ให้รอก่อนอ่ะรอแค่นี้ไม่ได้หรือไง
ก็เดี๋ยวเรียกรถให้ ไอ้ไม่ต้องไปก็ได้นี่
แต่หนูอยากให้ไอไปส่งไม่กล้าขัดใจหรอ
ไอ้ต้องไปแล้วจริงๆ ไอ้ไม่อยากผิดนัดกับที่บ้านนะนุก
งั้นไอก็ออกไปเลยไอออกไปแล้วไอก็เลิกกับนุกด้วย
ใจเย็นแก
ให้พูดอีกที
พูดไปแล้วถ้าไอไม่ไปส่งนุกก็เลิกกันไปเลย
โอเค พูดแล้วนะ คำไหนคำนั้น
นุกเอาอีกแล้วนะคราวนี้ฉันจะไม่เข้าข้างเธอแล้ว
คราวนี้มันก้าวอ่ะแต่ฉันว่ามันไม่เอาจริงหรอกเดี๋ยวมันก็กลับมา
แล้วถ้าไอซ์ไม่กลับมาแล้วล่ะฉันไม่เคยเห็นไอซ์พูดแบบนี้เลยนะ
ฉันมั่นใจยังไงไอ้ก็กลับมา
เฮ้ยนี่เอาจริงเหรอไอซ์
ฉันถอยออกมาตั้งเดือนนึงแล้ว เธอยังจะไม่เชื่อฉันอีกเหรอ ด่าฉันแล้วก็โพสต์ประจานเหมือนฉันเป็นคนผิดเลย แต่ก็ทักแชทมางอแงอยู่นะ
ไม่มีใครว่าไอซ์เลยนะก็รู้อยู่ว่าหนูเป็นคนยังไงโพสต์แบบนั้นก็เหมือนโพสต์ประจานตัวเอง
ฉันพอแล้วว่ะ กลับมารักษาใจตัวเองดีกว่า
แล้วนี่ได้ติดต่อกับปอนบ้างหรือเปล่า
ตั้งแต่ตัดสินใจว่าจะกลับไปลองดูกับนุกอีกครั้งอ่ะ ก็ห่างกับปอนเลยว่ะในช่วงหลังๆปอนก็ยุ่ง
แล้วที่ไอรู้สึกล่ะ ตอนนี้เป็นแบบนั้นไหม
ไม่รู้นี่ต้องเจออีกครั้งถึงจะตอบได้ รู้แค่ว่าตอนนี้อยู่คนเดียวก็สบายใจ
งั้นลองไปเจอดูไหมล่ะ
ไม่เจอกันนานผอมลงปะเนี่ย
ก็นิดหน่อยอ่ะแล้วเป็นไงบ้างมาเปิดร้านเองขายดีป่ะ
ก็เรื่อยๆอ่ะแล้วนี่ไอเป็นไงบ้างเรื่องปวดหลัง
รู้ได้ไงอ่ะ
ฉันตามส่องตลอดแหละเห็นยุ่งๆเลยไม่ทักไป เออแล้วเลิกกับแฟนแล้วนี่
นี่คอยส่องฉันตลอดเหรอคิดว่าจะไม่สนใจกันซะแล้ว
ก็สนใจตลอดแหละ เออเห็นว่าอยากเที่ยวนี่ว่างยังไปทะเลกัน
เออปอน เลี้ยงโสดเหมือนเดิมปะวะ อาหารมาแล้วครับ เดี๋ยวมาคุยด้วยนะ เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมวันเนี้ย
ไม่อ่ะวันนี้ที่อยากกินอะไรเดี๋ยวพาไปกินขนม
อะไรก็ได้เดี๋ยวไปเคลียร์ของหลังร้านกัน
ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าไม่มีใครดูแลเธอได้ตลอดไปหรอกนะ ตอนคบกันไอก็เป็นฝ่ายเอาใจเธออย่างเดียวทั้งที่จริงเธอก็สามารถดูแลไอได้
ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าไอก็อยากได้คนดูแลเหมือนกัน
เรื่องแบบนี้มันไม่ต้องบอกหรอกคนเป็นแฟนกันควรทำให้กันได้ แล้วเธอก็เลิกนิสัยเอาแต่ใจได้แล้วนะรู้ไหม
แต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะชอบผู้ชายนี่ หรือว่านี่คือเหตุผลที่เขาทิ้งฉันไป
โทษตัวเองก่อนดีไหมสองคนนั้นน่ะเขามาคิดกันหลังเลิกกับเธอนะ ไอแค่อยากได้คนที่ดูแลเขาได้แล้วปอนก็เป็นแบบนั้น
ฉันเห็นไอซ์เขาตามใจฉันตลอดอะไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาจะทนไม่ได้ แต่ดีนะที่อย่างน้อยเขาก็ยังเป็นเพื่อนกับฉันอะ
ใช่ จำไว้เป็นบทเรียนนะแล้วก็ควรยินดีกับเขาด้วย ไปกินข้าว